พร้อมแล้วโอเคก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านฟังทุกท่านนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็อรุณโซยเสดยนะครับท่านผู้ฟังที่อยู่ในกัมพูชานะครับ เอาให้หมดเอาให้หมดอาเซียนแล้วก็มิงกะลาบานะครับ
<laughs> เอาให้หมด
มิงกะลาบานะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่เมียนมานะครับนี่อาเซียนเราก็จะกวาดหมด
เพื่อนบ้านนะครับกวาดหมดนะฮะดีงามครับพี่
นะครับ นะดีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน โอเคครับวันนี้เราก็จะพานะครับก้าวข้ามจินตนาการเราไปนิดนึงนะครับว่าสมมติว่า ถ้าเราต้องอพยพเนี่ยถิ่นฐานย้ายประเทศหรือย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปอยู่ดาวอังคารเนี่ย ในสภาวะหรือแม้กระทั่งในสภาวะแบบสงครามนิวเคลียร์อนาคตเราก็ไม่แน่นะถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดแบบวิกฤต การต่างๆที่เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือสภาพ บนผิวโลกอย่างฉับพลันเนี่ยแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงการไปสมมติถ้าเราเดินทางไป ในอวกาศไปดาวอังคารแล้วกันนะว่าเราจะมีอะไรกินไหมหรือเราจะใช้ชีวิต อยู่ที่นั่นได้อย่างไรนะครับ ด้วยสภาวะระดับแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงนะที่มันเปลี่ยนไปอย่างมากแล้วก็พวกรังสีต่างๆในชั้นบรรยากาศในบนดาวอังคารที่มนุษย์ไม่เคยไปหรือไม่เคยคุ้นเคยนะครับ มันก็นับรวมถึงสภาพ ที่โหดร้ายครับของห้วงอวกาศอีกไม่ว่าจะการ แปรเปลี่ยนเรื่องของอุณหภูมิหรือว่าความดันหรือว่าอากาศเนี่ย มันทำให้เรา จะอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะก็เป็นคำถามอยู่นะครับทีนี้ก็ คุณอีลอน มัสก์นะครับเขาก็มี เหมือนว่า แรงบันดาลใจนะแล้วก็เหมือนว่าจุดมุ่งหมายปลายทางเขาเหมือนกันว่า ครั้งหนึ่งในช่วงชีวิตเขาเนี่ยเขาอยากจะพามนุษย์เนี่ยเดินทางไป ดาวอังคารมันไม่ใช่เดินทางอย่างเดียวคือมันต้องไปสามารถ ตั้งถิ่นฐานหรืออาศัยอยู่ได้ด้วยเนี่ยโหมันเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากย้ายประเทศนะครับหรือว่าย้าย ดวงดาวไปอยู่ดาวอื่นนะครับคราวนี้เราก็ มาจำลองการเพาะปลูก พืชพันธุ์กันบนโลกนะครับก็คือโดยเอาหลักการของ สภาพแวดล้อมของดาวอังคารเนี่ยมาจำลองเหตุการณ์กันแล้วก็ในปีคศ 2018นะครับก็ได้มีศูนย์วิจัยทางอวกาศของเยอรมันนะครับได้ประสบความสำเร็จในการ ทดลองปลูกพืช พันธุ์นะครับในพื้นที่ที่หนาวเย็นของทวีปอาร์กติกนะครับที่มีอุณหภูมิแบบต่ำสุดถึงลบประมาณ20องศาอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่สามารถจะมีสิ่งมีชีวิตไอ้พืชพันธุ์นะครับอาศัยอยู่ได้เขาก็คือไปตั้งแลบตรงนั้นแล้วก็ลองทดลองปลูกดูคือสภาพจำลองสภาพแวดล้อม บนดาวอังคาร เอาไว้นะครับแล้วเพื่อที่จะดูว่าเราสามารถจะปลูกอะไรได้บ้างในสภาพอากาศเช่นนั้นนะครับ ซึ่งจะอยู่ในสภาพแบบเกือบไร้แสงแดดและต้องเผชิญกับพายุหิมะนะครับเป็นครั้งคราวนะครับสำหรับพืชที่ทดลองปลูกนั้นมีหลายชนิดนะครับเช่นแตงกวาผักกาดหอม แรดิชนะครับแล้วก็พวกมะเขือเทศแล้วก็โหระพา เนี่ยพอจะนึกภาพเมนูอาหารออกไหมครับมีแตงกวาผักกาดหอมแรดิชมะเขือเทศโหระพาโอ้นี่นะทำให้ถึงนึกถึง ซอสสปาเกตตี้ <laughs> ชนิดหนึ่งนะครับสำหรับเป็นเมนูอาหารได้เลยนะครับอันนี้ก็เราลองจำลองดูว่าสมมติถ้าเราต้องไปอยู่ดาวอังคารจริงเรา จะมีอะไรกินไหมคือพืชพันธุ์ที่สามารถปลูกได้นะครับก็คือจะมีนะครับแตงกวาผักกาดหอมแรดิชมะเขือเทศและโหระพานะครับ ผักทั้งหมดนะครับจะถูกปลูกในระดับ ความควบคุมสภาพแวดล้อมที่มีลักษณะ เหมือนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ครับมันไม่มีหน้าต่างไม่มีแสงธรรมชาติลอดเข้าไปภายในมีระบบสารละลายใต้แสงไฟเทียมนะครับแล้วก็มีการควบคุมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับก็พยายามจำลองให้เหมือนดาวอังคารเลยนะครับทั้งนี้ต้องใช้เวลาในการดูแลนะครับวันละประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็ต้องประคบประหงมนิดนึงครับว่ามันเพราะมัน ด้วยปัจจัยต่างๆที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับก็อาจจะต้องมีการดูแลของมันนิดนึงนะครับและตลอดระยะเวลามัน9เดือนเกือบ10เดือนเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึง268กิโลกรัมนะครับโดยใช้พื้นที่เพียง12 ตาราง 12.5 ตารางเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จของมวลมนุษยชาติจริงๆครับว่า เราสามารถปลูกพืชพันธุ์ได้แล้วนะครับในบนดาวอังคารถ้าสมมติถ้าเรามีโอกาสได้เดินทางไปจริงๆนะครับก็เราก็ไม่อดตายแล้วครับก็เราจะมีของกินพวกนี้อยู่นะครับนอกจากนี้แล้วครับมันก็จะมีโปรตีนจากพืชที่ปลูกแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่า โปรตีนจาก แมลงก็คือจิ้งหรีดนั่นครับอุดมไปด้วยโปรตีนนะครับแล้วก็อีกทั้งการทำฟาร์มจิ้งหรีดเนี่ยยังง่ายกว่าการทำฟาร์มพวกเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับเมื่อถึงเวลานั้นนะครับบนดาวอังคารนะครับก็สามารถแบบเราส่งจิ้งหรีดจากบนโลกเนี่ยไปได้นะครับก็เหมือนเป็นแหล่ง โปรตีน ที่ดีนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นสารอาหารที่หาง่ายแล้วก็สามารถเพาะพันธุ์ได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสัตว์ที่ ได้จากเป็นเหมือน มันสามารถควบคุมการเจริญเติบโตแล้ว ก็เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมตรงนั้นได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับจิ้งหรีดนะครับก็เป็นโปรตีนแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะครับของเรานะครับบนโลกใบนี้แล้วก็บนโลก บนดาวอังคารด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าแนวคิดการตั้งรกรากบนดาวอังคารนี่นะครับ จะยังไกลต่อความเป็นจริงมากนะแต่ว่า โลกก็เราก็ยังมีเทคโนโลยีที่มากพอที่จะทำให้เชื่อได้ว่าสมมติหากวันใดวันหนึ่งนะครับ เป็นจริงขึ้นมาคือมนุษย์สามารถเดินทางไป ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับว่าสมมติว่าโลกเราเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์อากาศนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์นะครับคืออากาศบนโลกนี่คือเป็นพิษหมดเลยนะครับไม่สามารถ ใช้ชีวิตอยู่ภายนอกบ้านได้เราต้องอาศัยอยู่ในถ้ำหรือในหลุมหลบภัยอะไรเงี้ยเราก็ยัง มีอาหารเพียงพออย่างแน่นอนนะครับก็คือในการที่จะปลูกพืชพันธุ์ชนิดนี้แล้วก็เก็บ ตัวจิ้งหรีดนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งโปรตีนเราก็สามารถเราใช้ดำรงชีวิตได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนะครับ ก็นะครับมนุษย์อย่างน้อยคือถ้าเราไปอยู่บนดาวอังคารหรือเราอยู่ในสภาพนั้นก็มี เรายังมีอาหารที่ เพียงพออย่างแน่นอนนะครับก็ ไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าในชีวิตนี้นะครับเราก็ต้องหมั่นดูแลในเรื่องของอาหารการกินนะครับและการ ดูแลโลกเราด้วยนะครับก็เราก็ไม่อยากให้โลกมีสภาวะแวดล้อมที่มันเลวร้ายไปกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการเลือกกินอาหารนะครับเพื่อที่จะ เราจะได้มีร่างกายนะครับที่แข็งแรงนะครับแล้วก็อายุที่ยืนยาวนะครับอายุที่ยืนยาวที่พอที่จะเห็นความฝันของนายอีลอน มัสก์เป็นจริงครับว่ามนุษย์เนี่ยสามารถเดินทางไปตั้งรกรากหรืออาศัยอยู่ที่ดาวอังคารได้นะครับก็ไงก็ฝากดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็อาหารการกินไว้ด้วยนะครับผม
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับแล้วเจอกันครับผม